สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเที่ยวพัทยาจ้าเล็กๆก่อนลูกสาวเปิดเทอมเนาะฮอดแล้วเราก็สิมาเข้าห้องพักเราเลยก็เป็นจองแบบบ่ได้อั่นเบิ่งคักเด้พี่น้องก็คือเลือกบ่ได้เลือกคักกะด้อเนาะแต่ว่าก็งามเด้เราสิพักอยู่
มื้อ เป็นทริป อันนี้ก็ อันนี้ มื้อนี้
แอล เค Emerald Beach นี่ก็จะเป็นห้องพักที่ราคาถูกที่สุดจ้า
ห้องนี้
สายประหยัดคือเรามาคืนละพันเก้าแปดศูนย์พี่น้องรวมอาหารเช้าแล้วก็จะเป็นวิวสวนเนาะถ้าวิวทะเลมันก็สิอีกราคาหนึ่งจ้าข้อยก็คือสิบ่จองห้องแพงเด้พี่น้องเพราะว่าสิหาเที่ยวเอาจ้าเอาห้องถูกๆภายในก็สิมีมินิบาร์ให้กินฟรีเนาะมีน้ำมาม่าแล้วก็กาแฟจ้าก็ถือว่าอุปกรณ์ครบครันอยู่เด้พี่น้องนี่เนาะแนวข้อยมักก็คือมีเตารีดให้นำจ้าเลิศบ่เลิศอยู่เด้บัดนี้สิพาไปเบิ่งจุดชมวิวของโรงแรมเนาะตรงนี้ก็สิเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินได้เด้พี่น้องวิวงามค่ะแต่ว่าลูกสาวข้อยก็บ่อินเนาะนางอยากเล่นน้ำ
ได้ ห้องก็ สไตล์ ถูก แล้ว ก็ นี่ เอ๊ะ แต่
<laughs> ก็เลยสิพานางไปเล่นน้ำเนาะพี่น้องโรงแรมเพิ่นก็สิติดทะเลเลยเด้พี่น้องแต่ว่าหน้าหาดเพิ่นสิเล่นน้ำบ่ได้เนาะเพราะมันเป็นหินน่ะแหมเลยสิพานางมาเล่นทรายจักหน่อยเนาะเพราะมันก็มีทรายให้เล่นวิวงามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะก็พอได้อยู่นี่จ้ะริมทะเลก็สิประมาณนี้เนาะมันก็เล่นบ่ได้นะก้อนดำๆนะมันเป็นหินสิพานางมาเล่นสระว่ายน้ำเนาะพี่น้องถูกใจเพิ่นคักเด้เพิ่นเล่นจนมือเหี่ยวเบิดบัดนี้ก็เลยบอกนางพ่อห้องมาอาบน้ำแต่งตัวสิพาไปกินข้าวแลงจ้า
น้อง ก็เลย อยู่ ก็เลย น่ะ กลับ มื้อนี้
สิไปกินร้าน The Collective พัทยาเนาะพี่น้องนั่นๆๆๆซ้ายมือมาแล้วเราก็ไปจอดรถในโรงแรมเลยร้านอยู่หน้าโรงแรม
ขับ เนาะ
Holiday Inn เนาะพี่น้องเราก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงแรมเลยเลยร้านไปจักหน่อยก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดรถไว้พี่น้องสามคนพ่อแม่ลูกก็คือหิวโซแฮงเด้พี่น้อง
เลย สาม
ร้านอาหารก็สิเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนเนาะพี่น้องมีพิซซ่าเบอร์เกอร์อิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะ
เต็ก
บรรยากาศก็ดีเนาะจ้ะติดหาดเลยเราเบิ่งรีวิวใน Google มันได้หลายเนาะก็เลยว่าเออลองมาเบิ่งกันนะกำลังปรึกษากันเนาะพี่น้องว่าสิสั่งหยังกินน้อว่าติ <laughs> ต่างคนต่างหิวพี่น้องเอ้ยบัดนี้คือสิสั่งหลายคักแล้วแล้วก็มาถึงหน้าร้านแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศในร้านก็สิประมาณนี้เด้อจ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าหมู่ข้อยสั่งหยังแหน่ตามคาดเนาะสั่งมาหลายแฮงพะนะ
มา ก็
<laughs> เมนูของเขาเจ้าข้อยก็อ่านบ่ออกคือกันเด้อพี่น้องมันเป็นภาษาอังกฤษแรกที่มาเสิร์ฟก็คือเซตเนื้อรวมเนาะพี่น้องสิมีหมูกับเนื้อ
อัน
อันที่สองก็สิเป็นเบอร์เกอร์รวมมีหมูไก่เนื้อนี่ก็สิเป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน
น่ะ
อันนี้พนักงานเพิ่นมาแนะนำเนาะว่าอิหยังกินกับอิหยังมีซอสหยังแหน่
อัน อาหาร
มาแล้วก็สิมากินอ่างเด้อจ้าบัดตานี้นะ <laughs> เมนูแรกเขาก็สิจวดกินเบอร์เกอร์เลยจ้ามันก็เป็นตาแซ่บเนาะปานใดก็บ่ส่ำส้มตำบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ยค่าร้านนี้ก็พอประมาณอยู่เด้อพี่น้องรสชาติอาหารก็กลางๆเนาะจ้าบ่ได้ว่าถูกปากกะด้อว่าเนื้อเพิ่นน่ะนุ่มแฮงเด้พี่น้องแบบลุ่ยละลายในปากเลยเด้โดนๆมาเทื่อเนาะเราก็ลองกินอิหยังที่แปลกใหม่บ้างนั่งไปนั่งมาพี่น้องพนักงานเขาเจ้าก็เอาโค้ดมาให้สแกนเนาะลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้า
แซ่บ ลาก ส่วน แต่ ก็นั่นน่ะ นั่งเนาะ ก็ดี
อยู่เนาะได้ส่วนลดแต่ว่าร้านนี้น่ะมี service charge สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์จ้า
ถ้าไผอยาก
มาลองก็มาลองกินได้พี่น้อง
แต่ว่า
มันก็บ่แม่นแนวข้อยปานใดพี่น้องบ่เป็นหยังจ้ารอบหน้าเราก็ไปหาลองร้านใหม่ไปเรื่อยๆพี่น้องพัทยาร้านหลายเที่ยวทั้งที่เราก็กินอิหยังที่มันหลากหลายเนาะพี่น้องนี่มีไผแนะนำร้านบุฟเฟต์ทะเลบ่พี่น้องมีร้านใดบ่จ้ามีร้านเด็ดก็แนะนำมาแหน่เด้อได้ตามไปกินจ้าวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
น้อง มาค่ะ บาดเนาะ ถ้า ข้อยจะ